สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ at gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA มาแล้วนะ แล้ววันนี้เช็คเช่นเคยกับเหมือนทุกๆวันนะคะ เจ็ดโมงก็เข้าเกมเพื่อเช็คว่ามีอะไรมา มันมีกล่องสุ่ม skin ปืนอัปเกรดทุกคน แปดกระบอกเลย ตอนแรกนึกว่าตาลายนะ เฮ้ย มันมาจริงๆ เป็นกล่อง พับจี Lucky นะคะ ราคา หนึ่ง กล่อง หกสิบ ยู ซี นะคะ สิบ กล่อง ห้าร้อยสี่สิบ ยู ซี แต่ถ้าหากว่าสุ่มจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงกล่องแถบด้านล่าง สามารถลุ้นรับเป็น skin ปืนนะ วัตถุดิบ หนึ่งหรือสอง ชิ้นนะคะ โชคร้ายหน่อยก็จะเป็นสีสเปรย์นะ กรณี skin ปืนซ้ำนะคะ ปืน max เจ็ดเลเวล หรือว่าปืน rare ชมพูเนี่ย จะได้วัตถุดิบ สาม ชิ้น แต่ถ้าเป็น skin ปืนที่ max ห้าเลเวล หรือปืนม่วงนะคะ ก็จะได้วัตถุดิบเพียง หนึ่ง ชิ้นเท่านั้น ไป ไปเริ่มสุ่มกันเลิศ จะมาลองสุ่มให้ได้ดูกันก่อนนะคะว่า ห้าพันสี่ร้อย ยู ซี หนึ่งร้อย กล่องเนี่ย จะได้อะไรบ้างนะ วัตถุดิบมา หนึ่ง ชิ้นนะคะ ผ่านไปแล้ว ห้าสิบ กล่องนะคะ ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถลุ้นรับได้หนึ่งอย่างนะ ได้เป็น skin ปืนนะคะ มาแล้วหนึ่งกระบอก โอ้โห ไปสุ่มต่อกันเลยนะ skin ปืนค่ะก็มา โอ้โห คุ้มแล้วนะ <laughs> ปืนนี้อัพตันอยู่ที่ max level เจ็ดนะคะ ใครได้ซ้ำก็จะได้วัตถุดิบ สาม ชิ้นเลยนะ ครบ หนึ่งร้อย กล่องแล้วนะคะ และยังมีกล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถลุ้นรับได้ของอีกหนึ่งชิ้น อู้ย skin ปืน คิว บี ซี ยังไม่มีนะคะ สรุปว่ากล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องสุ่มทุกๆ ห้าสิบ กล่องนะคะ สามารถลุ้นรับได้ของ หนึ่ง ชิ้น ภาวนานะ อย่าได้เป็นสีสเปรย์กันนะคะ ในส่วนของHUKEEนะคะ สุ่มไป ห้าพันสี่ร้อย ยู ซี ได้ skin ปืนอัปเกรดมาถึง สาม กระบอกเลย ซึ่งเป็นปืนที่ยังไม่มีนะคะ แล้วก็ได้วัตถุดิบมา หนึ่ง ชิ้น ยังไงลองไปสุ่มกันดู แล้วก็เอามาแชร์กันด้วยว่าได้อะไรบ้าง สุ่มไปเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ไม่เกลือกันเด้อ